อัปเดตข่าวสารทีมชาติไทยนะครับ ต้องบอกว่าชุดใหญ่
ครับ
มีข่าวสารอย่างต่อเนื่องนะครับว่ากับการอุ่นเครื่องช่วงพักเบรกของไทยลีก
ครับผม
นะครับ ต้องบอกว่ามีรายงานมามากมายเลย
ครับ ก็ก่อนหน้านี้ทีมชาติไทยมีโปรแกรมไปอุ่นเครื่องไปเก็บตัวกันที่ออสเตรียนะครับ
ครับ ครับ อันนี้เป็นแค่แผน แต่ว่ายังไม่ได้รับการยืนยัน
ครับผม ครับ
ก็มีการประชุมกัน มีการพูดคุยกัน ระหว่างสมาคมฟุตบอลกับสโมสรนะครับ ก็เรียกว่ามาหารือกันดีกว่า
ครับผม
ถ้าเกิดออสเตรียไม่ได้ เขามีอีกหนึ่งแผนก็คือ
ไปอุ่นเครื่องกับจีนนะฮะ
ครับ
ที่มี ranking ดีกว่าทีมชาติไทยอันดับที่ หกสิบห้า ของโลกนะฮะ
ครับผมก็ยังไม่ได้ confirm มา
ครับผม
แต่บอกว่ามีการเจรจาไปมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับผม
นะครับ ก็จริงๆเป็นไอเดียที่จะไปอุ่นเครื่องต่างประเทศของมิรวาน รายวัชก็คือ อยากให้ทีมชาติไทยเนี่ยลองไปอุ่นเครื่องแบบทีมเยือนดูบ้าง
ครับผม
นะครับ แต่ว่า choice แรกคือออสเตรียที่มีข่าวมาตั้งนานนะครับ
ครับ
choice ที่สองคือประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ครับ
นะครับ แต่ถ้าเกิดในการที่เดินทางไปแล้วเนี่ยสโมสรอาจจะเล็งเห็นว่าถ้าเกิดนักเตะของตัวเอง ได้รับบาดเจ็บมีการเดินทางค่อนข้างจะใช้เวลาทั้งสองวันสมมติบินไปนะครับนักเตะอาจจะล้ากลับมาช่วงเวลาทางไทม์ไลน์ตรงนั้นน่ะมีเวลาพักแค่สิบวันเท่านั้น
ครับ ล้า ครับผม ครับผม
ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียครับในการที่จะเชิญทีมที่แข็งแกร่งกว่าอย่างจีนนะครับมาอุ่นเครื่องครับต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งของสมาคมกีฬาฟุตบอลครับ